ไม่ธรรมดา รถไฟล้านนาตะวันออกโกอินเตอร์ ขนสินค้า ขนคน เชื่อมโยงจีนแผ่นดินใหญ่สู่เอเชีย เวียดนามใกล้แค่เอื้อมทะลุคุนหมิง นักท่องเที่ยวมีโรดแมปการเดินทางสู่โลกใบกว้าง ธรรมพลแนะ ตั้งฮับที่พะเยากระจายสินค้าได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง ยัน GDP ท้องถิ่นได้อานิสงส์
ขออนุญาตกลับสวัสดีครับ
เต็มๆ
สวัสดีครับคุณชูครับ
ครับตอนนี้ หลังจากที่เราได้มีพรด นะครับการสร้างทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ล้านนาตะวันออกเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ ในส่วน
ครับ
ตัวของท่านความรู้สึกของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เขาประมูลเสร็จไปแล้วเนาะรอเซ็นสัญญา
ครับครับ
ทีนี้ถ้าหลังจากเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยมันก็ยืนยันได้ว่าสร้างแน่นอนเนาะ
ครับ
เพราะงั้นสิ่งที่จะนับสองนับสามต่อไปก็คือเรื่องเซ็นสัญญานี่แหละครับ
ครับผมครับครับผมครับ
ทีนี้ ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะแบ่งกันเป็นสามช่วง
ครับ
ช่วงแรกจากเด่นชัยนะครับมาที่อำเภองาวนะครับแล้วก็จากงาวก็เข้าไป
ครับ
น่าจะแถวอำเภอเทิงนะครับแล้วก็ต่อจากอำเภอเทิงเข้าไปที่ เชียงของก็สามช่วงนะช่วงแรกก็เป็น
ครับผม
ของอีตันไทยได้นะอิตาเลียนไทยนะครับแล้วก็
ครับ ครับครับ
ช่วงที่สองก็เป็นชิโนไทย
ครับ
ชอกันช่าง แล้วก็สามก็เป็นชิโนไทยกับชอกันช่างเหมือนกันนะครับทีนี้ถามว่า
ครับผมครับ
ประโยชน์ของรถไฟที่วิ่งไปถึงเชียงของมันจะได้ตรงไหน
ครับผมครับ
คือ รถไฟความเร็วปานกลาง160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่วิ่ง
ครับ
จากเวียงจันทร์นะครับมาจนถึงบ่อเต็นเนี่ยมันผ่านที่
ครับ
หลวงน้ำทาที่มันน่าจะเป็นจุดที่ใกล้เชียงของที่สุดก็คือที่หลวงน้ำทาเนาะ
ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้ เราต้องไปเชื่อมตรงนั้นนะครับ ไปเชื่อมตรงนั้นในถ้าในแง่ของว่าเราจะเอาสินค้าออกหรือเข้าผ่านด่านเชียงของ
ครับ
เราจะต้องไปเชื่อมเข้าจีนที่หลวงน้ำทา
ครับผมครับ
แต่ทีนี้ว่า ผมกลับมองว่าในส่วนที่ถ้าหากว่าของไม่เยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็สามารถที่จะออกที่ภูซางได้ด้วยจากภูซางเนี่ย
อ๋อ ครับครับผม
จากภูซางเนี่ยถ้าเราจะเอาให้ตรงเลยเนี่ยเราก็อาจจะต้องเข้าเมืองเงินเนาะ แล้วก็
ครับ
ตัดเข้าไปถึง อุดมชัยแต่ไม่ถึงอุดมชัยนะครับ
ครับครับครับ
อา จจะครึ่งทางเนี่ยมันจะมีสถานีอยู่สถานีหนึ่งชื่อว่าสถานีเมืองงานะครับผมจำไม่ผิดนะ
ครับผมครับผม
เมืองงาก็ จะอยู่ ริมน้ำโขง
ครับ
เป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างฝั่งอุดมชัยกับชัยบุรีครับ
อ๋ออุดมชัยกับชัยบุรีครับครับผม
แล้วก็ข้ามไปจนถึงหลวงพระบางเนาะ
ครับครับผม
ตรงนั้นนี่จะเป็นจุดที่ใกล้พะเยามากที่สุดนะครับแล้วก็
ครับ
เราน่าจะเอาสินค้าไปลงตรงนั้นขึ้นตรงนั้นได้แต่ว่าเมืองงาเนี่ยมันจะต้องมันเข้าได้สองทางก็คือก่อนถึง อุดมชัยทางรถนะครับอยู่ด้านขวามือแต่ว่าอีกทางก็คือจากเรือจากเมืองคอบครับ
ครับ
จากปากคอบอ่ะ
ครับ
ไปทางเรือก็ได้เหมือนกัน
ไปทางเรือก็ได้ครับผมครับครับผม
นะครับ ก็จะมีสองทางเพราะงั้นประโยชน์ ในฝั่งของเราเนี่ยที่น่า จะได้มากที่สุดเลยเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของการเชื่อมโยงกับจีนนะครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่าการเชื่อมโยงกับจีนเนี่ยถือว่าเป็น
ทีนี้
มีประชากรเกือบ 1,000 กว่าล้านคนเนี่ยนะครับกับสินค้าของเราที่จะเข้าไปเนี่ย
ครับผม
มันจะทำให้ SME ของฝั่งไทยของเราครับได้ค้าขายดีมากขึ้นไหมครับในเรื่องของการขนส่ง
มันยังไงมันก็ดีขึ้นในแง่ของเรานะครับแต่ที่นี่ว่าในมุมกลับเนี่ยทางฝั่งจีนเขาก็มาสะดวกขึ้น
อ๋อครับครับครับผมครับ
นึกออกไหมครับ เขาก็มาสะดวกความหมายก็คือว่า สินค้าของจีนก็สามารถที่จะเข้ามาของเราได้ง่ายขึ้น
อ๋อครับผมครับผมเป็นไปได้ไหมครับที่เราจะได้ใช้สินค้าจีนที่ถูกขึ้นนะเพราะว่าการขนส่งง่ายขึ้นนะเพราะปกติแล้วต้องส่งไปอ้อมไปอีกทางหนึ่งกว่าจะมาถึงนั่นได้แล้วบางทีก็อาจจะลงทางเรือผ่านไปทางแหลมฉบังแล้วขึ้นมาถึงกรุงเทพมาแล้วก็ส่งมาทางเชียงรายอีกรอบหนึ่งก็มีครับครับผม
ก็อาจจะมา ครับอันนั้นพอนึกออกอยู่เนาะแต่ว่า ถ้าในแง่ของผลกระทบเนี่ย ถ้าสินค้าจีนเข้ามาได้ใกล้ที่สุดต้นทุนเขาก็ต่ำที่สุดเนาะ
ครับครับ
แล้วสุดท้ายเขาก็ขายได้ถูก
ครับ ครับ
เขาก็จะมาตัดราคาสินค้าไทยเรานั่นแหละ
ครับผมครับผม
แต่ว่าทุกวันนี้ที่เราขายได้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่า แบรนด์ของประเทศไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลาวก็ดีพม่าก็ดีแม้กระทั่งเวียดนามก็ดีเขาชื่นชอบอยู่เขาเชื่อมั่นอยู่
ครับผม
นะครับอาจจะผมจะยกตัวอย่างว่าอย่างที่ลาวเนี่ยถ้าเป็นสินค้าจีนกับไทยเทียบกันเนี่ยของไทยขายได้ก่อน
ครับครับ
ของไทยขายได้ก่อนณวันนี้นะครับณวันนี้ซึ่งก็ต่อไปเนี่ยของจีนอาจจะถูกลงกว่าอีกเนื่องจากว่ามีรถไฟที่ขนถ่ายสินค้าได้เร็วขึ้น
ครับ
นะครับก็อาจจะถูกลงอีกแต่ถามว่าถ้าหากว่าเขายังภักดีต่อ สินค้าไทยต่อแบรนด์ไทยเนี่ยเราก็ยังขายได้เรื่อยๆแต่ว่า ถ้าไปถ้ามาสู้กันเรื่องราคาก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
ครับผมครับผม
โอกาสที่จะเป็นของจีนมันก็ค่อนข้างสูงนะ
ครับผมครับผม
ครับอันนี้คือผลกระทบที่อาจจะเกิดกับเรา
ครับผม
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 เป็นอย่างนั้น
ครับผมทีนี้ผมขออนุญาตถามกลับมาประเด็น ในเรื่องของความเจริญที่มันจะเกิดขึ้นกับทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของว่าพี่น้องท้องถิ่นนะครับไม่จะเป็นแพร่บางส่วน ลำปางบางส่วนพะเยานี้เต็มๆนะครับแล้วก็ของ เชียงรายด้วยครับเศรษฐกิจมันจะกระเพื่อมในประเด็นไหนบ้างครับขออนุญาตเรียนถามครับ
อันดับแรกเลยเนี่ย ลองมองผักก่อนนะสินค้าเกษตรนะ
ครับ
ทุกวันนี้นะครับสินค้าเกษตรเนี่ยผ่านพะเยาเนี่ยโดยออก มาจากคุนหมิงนะ
ครับครับ
แล้วมาขึ้นมาเข้าที่ด่านเชียงของและจากด่านเชียงของเนี่ยก็เป็นห้องเย็น วิ่งผ่านพะเยาเรานะครับเข้าไปที่ตลาดสี่มุมเมืองตลาดไทย
ครับ ครับ
วันหนึ่งนี่มากกว่า10คอนเทนเนอร์มากกว่าวันละ300ตัน
ครับผมครับ
อันนี้คือผักที่วิ่งมานะครับทีนี้
ครับผม
ในแง่ของประโยชน์ที่ ท้องถิ่นจะได้รับเนี่ย
ครับ
ถ้าหากเราคิดมุมกลับนะ
ครับ
แทนที่จะให้สินค้าจากจีนทั้งหมดเนี่ยนะครับวิ่งเข้าไปที่ กรุงเทพและกระจายกลับมาที่พะเยาอีกรอบทำไมเราไม่ตั้งฮับที่พะเยาเลย
ครับ ครับ ที่พะเยาหรือว่าในพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อที่จะกระจายสินค้าในส่วนนี้เองใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ครับผมครับผม
โดยใช้รถไฟนี่แหละมาช่วย
ครับผม ครับผมครับ
นะครับเช่นอย่างสมมติว่า เราจะขนผักเข้า กรุงเทพ
ครับ
โดยใช้ รถไฟ
ครับ
เส้นนี้นะครับหรือไม่ก็ เราก็พอเรามีเรื่องโลจิสติกที่มั่นคงแล้วก็แน่นอน
ครับ ครับ
ในเรื่องของเวลานะครับทำไมเราไม่ผลักดัน ให้มีการรับออเดอร์ จากบริษัทใหญ่ๆที่รับซื้อผักเยอะๆแล้วก็ส่งเสริมให้มันปลูกกันเยอะๆในส่วนของพื้นที่ที่เหลือในของพะเยาก็ดีเชียงรายก็ดีเนี่ยนะครับผมว่ามันทำได้นะ
ครับ ครับครับผมครับผม ครับ
มันน่าจะเป็นประโยชน์อะครับ
อืม ครับผมถ้าในกรณีที่ทางรถไฟสายนี้เสร็จแล้วครับ จะมีส่วนนึกขนคนขนสินค้าในเรื่องของการขนคนก็จะไปเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว ในส่วนนี้ครับท่านมองว่ายังไงครับว่าการท่องเที่ยวจะเติบโตยังไงครับครับผม
ในแง่ของการท่องเที่ยวเนี่ยเราได้ประโยชน์เยอะมากเลยนะครับ
ครับ
ความหมายก็คือในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เป็นแบบ backpack เนาะ
ครับ
หิ้วเป้มาใบเดียวเนี่ยนะครับอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
ครับ
ปลายทางคือเชียงของ
ครับ
และจากเชียงของเนี่ยเขาก็ ต้องหาเรื่องของรถประจำทางซึ่งมันก็มีวิ่งอยู่นะครับไปเชื่อมที่หลวงพระบางแล้วก็เข้าคุนหมิง
ครับ ครับครับ
เข้าซาปานะครับเข้าซาปาฮานอย
ครับครับครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลยจีนทั้งประเทศเลย
ซาปาฮานอยนี่เวียดนามเหนือใช่ไหมครับ
เวียดนามเหนือครับ
โอ้โหในเมืองนี้สวยมากครับท่านครับเมืองนี้สวยมากเลยถ้าที่ทราบมา
ซึ่งอ ยู่ห่าง ใช่ อยู่ห่างจากเกาอยู่ห่างจาก
ครับ
ห่างจาก คุนหมิง
ครับครับ
แค่ 300-400 โลเองครับ
ครับครับ
หมายถึงชายแดนเวียดนามนะครับเราก็ซึ่งรถไฟของเวียดนามเขาทำอยู่แล้วแล้วยังไม่พอนะครับ ที่ด่านลาวกายเนี่ยด่านลาวกายนี่จะอยู่ในเขตของระหว่างฮานอยกับซาปาครับ
ครับผมครับผม
จะอยู่ตรงกลางตรงนั้นเนี่ยมันสามารถเปิดเข้าด่านนั้นแล้วนั่งรถไฟจากจุดนั้นเข้าไปที่คุนหมิงแล้วจากคุนหมิงนี่มันไปได้ทั่วประเทศจีนเลยอะครับ
โอ
ถึงที่เบตนู่น
้ครับตรง ถ้าเข้าถึงชุมหมิงคุณหมิงได้ มันก็จะกลายว่าเป็นชุมทางระบบโลจิสติกส์ก็จะเป็นทางรางทางรถยนต์ทางเครื่องบินไปได้หมดเลยใช่ไหมครับตรงนั้นครับอืม
ใช่ ได้หมดเลยเครื่องบิน ได้หมดเลย ได้หมดเลยน่าเที่ยวมากเลย
อ๋อครับครับผมครับครับผม
นะครับคือ ทัวร์ backpack เนี่ยเช่นพวกอิสราเอล
ครับ
โดยปกติแล้วเขาก็ มาเที่ยวเชียงใหม่เป็นหลักกับเชียงรายเนาะ
ครับ
ในแนว adventure คือเขาอยู่เมืองไทยเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายเขาถูกกว่าอยู่ที่บ้านเขาอีกเพราะงั้นคนหนึ่งเนี่ยเคยมาเที่ยวเชียงใหม่
ครับ
เคยมาเที่ยวเชียงรายมากกว่า5 ครั้ง เพราะ
ครับผมครับผม
มาพักผ่อนเชียงรายเชียงใหม่ถูกกว่าอยู่บ้านเขาอีก
เขามี
แล้วทีนี้
คือค่าใช้จ่ายถูกกว่าอยู่ที่บ้านอีกครับผมใช่ไหมครับ
ใช่เขาได้เที่ยวได้อะไรแล้วได้ปลดปล่อยและที่สำคัญเนี่ยเขาถามตลอดเวลามีที่ใหม่ๆไหมผมก็เคยนำบริษัททัวร์ที่ทำทัวร์เฉยมาดูที่เชียงม่วนมาดูที่กวางพะเยามาดูอะไรเขาก็เตรียมการกันหมดว่ารอด่านเปิด
อืม ครับ
เขาจะผ่านลาว
ครับ
ถ้าลาวเนี่ย
ครับ
สมมติว่าถ้าชุดนี้เนี่ยมาเนี่ยอันที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาได้นั่งรถไฟ
ครับถูกต้องครับครับผม
อันที่สองเนี่ยเขาได้นั่งรถยนต์
ครับผมครับ
อันที่สามเนี่ยเขาได้นั่งเรือ
อ๋อครับครับ
เห็นไหม นั่งเรือแม่น้ำโขงนั่งเรือก็เอาช็อตสั้นๆจากปากคอบเนี่ยเข้าไปที่เมืองงา ก็น่าจะประมาณสัก2 ชั่วโมงก็น่าจะถึงละ
ครับครับผม
ผ่านปากแบ่งไปนะครับแล้วก็ไปขึ้นรถไฟเพื่อเข้าไปที่หลวงพระบางก็แค่ใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำ
ครับผมครับผมครับผม
30-40 นาทีก็ถึงละ ถามว่าเราขายได้ไหมตรงนี้โอ้โห
ครับผม
เราขายได้เยอะแยะเลย
โอ้ได้การท่องเที่ยวครบครบเลยและหลังจากนั้นจะไปจีนก็ได้จะไปเวียดนามเหนือก็ได้นะครับไปซาปาก็ได้ครับผม
ครบเลย ไปเวียดนามก็ได้ ได้หมดเลย ได้หมดเลยได้หมดเลย
อืมแสดงว่าภาพการท่องเที่ยวในล้านนาตะวันออกที่เชื่อมโยงกับเราระบบโลจิสติกส์ทางรางเนี่ยจะส่งผลให้การท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้เติบโตขึ้นใช่ไหมครับ
อันเนี้ย น่าสนใจ ถูกต้อง ถูกต้องเป็นโอกาสของพวกเราเลยนะแต่เราต้องมีการบริหารจัดการต้องมีการส่งเสริมการขายที่ดีนะครับ
อืม ครับผมครับผม
หมายความว่าหนึ่งต้องจัดทำทริปต้องมีบริษัททัวร์ทำทริปขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันจะก่อให้เกิดนักท่องเที่ยวที่ผ่านบ้านเราอะคือพะเยาเนี่ยมากขึ้น
ครับครับผมครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อืมครับผม
แล้ว อันนี้ทางไปอย่างเดียวนะแต่ถ้าขาเข้าล่ะ
ครับผม
เราก็เอาคนจากจีนมาเที่ยวได้อีก
อืม
เอาคนจากเวียดนามมาเที่ยวได้อีกคนเวียดนามก็ยังมาเมืองไทย
ครับผมซึ่ง ครับครับ ครับผมครับครับครับ
นะฮะซึ่งเราก็ไปทำสำรวจมาแล้วเนี่ยมันเขาก็มีความสนใจพะเยาเขาไม่รู้จักเลย
ครับ
แต่ถ้าเราไป present ดีเมืองเราสวยมีกวานพะเยามีกีฬานางน้ำมีหน้าผาแกะสลักมีพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยโอ้เยอะแยะขายได้หมดเลยครับ
เยอะแยะมากมาย ครับผม ครับผมครับผม
ครับ
เห็นแสดงว่าพี่น้องชาวพะเยาหรือว่าล้านนาตะวันออกโดยภาพรวมๆเนี่ย เรื่องของการท่องเที่ยวก็จะมี GDP ที่เพิ่มสูงขึ้นหลายหลายเท่าตัวเลยใช่ไหมครับครับผม
ก็ ใช่ใช่แต่ต้องช่วยกัน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ครับครับ
ต้องช่วยกันผลักดันให้ได้นะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าขาดส่วนใดส่วนหนึ่ง มันก็ไปช้าครับ มันก็ไปช้า
ครับอืม ครับผมครับก็
ครับ
โดยรบกวนเวลาท่านมา สมควรครับคำถามสุดท้ายครับ
ครับผม
ท่านมอง ไปไกลๆเลยว่า เส้นทางสายนี้เสร็จตูมปุ๊บ เศรษฐกิจจะโตขึ้นประมาณไหนครับโดยภาพรวมทั้งหมดเลยครับ
ผมให้เรื่องท่องเที่ยวมาก่อนนะ
ครับ
ในส่วนของท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องเติบโตมากขึ้นไปจุดอ่อนของเราคือห้องพักมีน้อยมาก
ครับผมครับต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมนะครับผมครับ
ใช่ใช่อาจจะต้องเอาเรื่องของแคมปิ้งเข้ามาช่วย
ครับ
เพราะมันเป็นการลงทุนที่ต่ำนะครับแล้วก็รับกันได้เยอะ
ครับผม ครับ ครับผม
ในส่วนของรายได้ที่เพิ่มหรือ GDP ของพะเยาเนี่ยมันจะสตาร์ทจากตรงนี้แหละครับ
ครับผมครับผมครับ
เป็นหลักนะเป็นหลักครับ
ครับผมครับครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ SME News Report นะครับอยู่ในสายกับท่าน ธรรมพลศรีสกุลครับต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับที่ให้ข้อมูลข่าวสารนะครับที่เป็นประโยชน์และเป็นข้อมูลต่างๆให้กับนักธุรกิจและก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับยินดีครับครับสวัสดีครับคุณสุภาพ
Alright, alright, alright. Okay, okay.